นี่คือรูถ่าย
รูปไทย
ผู้หญิงคนที่แกต้องไปเก็บ
เสียแล้วการที่แกไปฆ่าผู้หญิงที่อยู่ในรูปนี้เว้ย
ผมไม่ฆ่าคนเหรอครับเสี่ย
จะเอ๋เฮ้ยพี่หลอกพี่พ่อมึงเนี่ยพี่จะหลอกขนาดไหนเหรอมึงทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็มาซุ่มยิงคนในรูปเนี่ย
ซุ่มยิงคนข้างนอกด้วยคนก็เห็นมึงดิ
นี่มึงจะให้กูหอบปืนขึ้นไปบนตึกสูงๆเนี่ยเหรอ
เออ
แล้วกูจะขึ้นไปยังไง
มึงก็บินไปดิ
บินพ่อกูไม่ใช่กระหัง
เฮียพ่อมึงตายเหรอ
พ่อเสียตายแล้ว
พวกเรา Happy birthday
to you Happy birthday to you
Happy birthday
to you
พวกเราตัดเค้ก
เชิญแขกขึ้นมาแดกศพพ่อกูได้เลยไอ้เว้น
แล้วเสียเคยเล่นหนังบ้างไหม
ตอนเป็นเด็กอายุสิบเอ็ดขวบก็เล่นหนังแล้วสิบสองขวบก็เล่นหนัง
สุดยอดมากเลย
สิบสาม สิบสี่ขวบยังเล่นหนังอยู่
คุณพระช่วย
สิบห้าขวบเลิกเล่นหนังหนังขาดอาบน้ำแสบแสบ
อันนั้นไอ้หนังกระเจียวอะไรจังไร
มีไหมเนี่ย
ผมกลิบแล้ว
หนังที่ขีบแล้วเอาไปไว้ไหน
ทอดให้พอมันแดกมั้ง
ไม่ใช่หนังไก่กรอบนะเว้ย
นอนกับผู้หญิงเสียวไหม
เสียวสิ
ของเสียเนี่ยนะมีหนังเสียวแค่ขาไปของกูเนี่ยนะไม่มีหนังเสียวทั้งไปทั้งกลับ
ผมอยากจะขออาวุธเพิ่มนะครับเสี่ย
ต้องการอะไรว่ามา
ผมอยากได้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม สิบหก ปืนพกก็ระเบิดรถหุ้มเกราะอีกสี่คันครับ
มึงยอมมากระชับพื้นที่เหรอ พอจะหาอาวุธสงครามให้มันได้เปล่าวะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะโทรหาพ่อผมเขาจะส่งทันทีเลย
แล้วมันก็มาถึงช้าเลยพ่อมึงอยู่ตั้งเฮติ
พ่อผมอยู่แค่หนองมัวนี่เองเสียจะเอาคีย์เขาบอก
ปืนน่ะเหรอ
ข้าวหลาม
กระบอกเดียวก็กินจุกท้องแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปดูที่ของตรงเอาสักสิบเล่มไหมล่ะ
นี่สปาร์ต้า
หนังสือโป๊ดิ
นี่หนังสือโป๊จะมาแทงกันยังไงวะ
ก็เปิดเห็นนะเขาแทงทุกหน้าเลย
ใจเย็นเสียเดี๋ยวเคลียร์ให้เพื่อนผมซอและโทรกิ๊กเดียวหนีไปอยู่นาราธิวาสยี่สิบปีเยเอาสักยี่สิบลังไหม
อาวุธสงครามเหรอ
ลองกอง
ลังเดียวกูก็แกะเหนียวมือแล้วอีเวน
บ้านะก็ตีลังกาลงไปซะสวยเลยตีลังกาลงไปสามรอบมากลัวกระดูกหักทีหลังมึงอย่าขึ้นหนังสูงนะเสีย
ทำไมอ่ะ
กลัวดิ กูให้มึงต่อยกูก่อนเลย
เฮ้ย เอาเอาไม่โดนร้อยหนึ่ง เอาไว้อีกร้อยหนึ่ง
แน่จริงมึงต่อยกูให้โดนสิวะ
ได้สิเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุปสรรคมีไว้พุ่งชนเสีย
จะตายยังมีคารมให้บาดใจกูอีกไอเวน
ต่อไปตาแกแล้วไอ้ดำ
นี่แชมป์มวยห้าปีซ้อนไปดูบ้านครูดิถ้วยเป็นเก่ง
ถ้วยรางวัลเหรอ
ถ้วยที่แดกไม่ได้ล้างเดี๋ยว จะเอ๋